สวัสดีครับก่อนที่จะเล่น Returnal นะครับคุณควรจะรู้สิ่งนี้ก่อนนะครับถ้าคุณไม่รู้นะครับคุณต้องไปศึกษาเอาในเกมนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกคุณตรงๆนะครับคุณต้องเข้าไปกดอ่านในรายละเอียด จากไอเทมนะครับตอนที่เราไปเจอมันเท่านั้นนะครับหรือในเมนูในเกมนะครับซึ่งความเข้าใจตรงนี้เนี่ยแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะครับบางคนเข้าใจไวบางคนเข้าใจช้าบางคนไม่เข้าใจเลยนะครับแล้วก็ไม่เล่นเลยก็มีนะครับคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนเวลาส่วนนั้นนะครับจะทำให้สนุกกับการเล่นเกมไวขึ้นนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นสิ่งที่ต้องรู้เลยนะครับคือแผนที่นะครับตรงนี้เนี่ยในเกมเนี่ยบอกไว้ละเอียดหมดเลยนะครับดังตามรูปนี้เลยนะครับวิธีดูหลักๆนะครับก็ดูประตูสามเหลี่ยมนะครับประตูสามเหลี่ยมเนี่ยคือเป็นประตูทางเลือกนะครับคือไปก็ได้ไม่ไปก็ได้นะครับซึ่งจะมีไอเทม มีของให้เราฟาร์มนะครับหรืออาจจะเจอศัตรูนะครับส่วนประตูสี่เหลี่ยมเนี่ยคือเป็นทางหลักนะครับทางที่ว่าเราจะ ไป หาเป้าหมายของเรานะครับ และก็จะมีจุด warp จุดไอเทมนะครับ มีกล่องนี้ล็อกกล่องนี้ไม่ล็อกนะครับซึ่งเราไม่มีทางพลาด แน่นอนนะครับเรื่องไอเทมนะยกเว้นทางลับนะครับจะเป็นจุดเหลืองๆนะครับ ซึ่งจะมีอยู่บางโซนนะครับ ต่อไปเป็นหน้า status ของเรานะครับในเกมนะครับเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับสถานะคำสาปนะครับซึ่ง ติดนะครับจากการที่เราไปเก็บไอเทมที่เสี่ยงติดเชื้อนะครับ สถานะนี้นะครับจะมีมากกว่า2ไม่ได้นะครับยกเว้นว่า เราไป บังเอิญสุ่มสถานะนั้นน่ะที่มันซ้ำกันอยู่แล้วเราก็จะ stack กันมากขึ้นแต่ว่าถ้าสถานะอันที่3เนี่ย ไม่ได้ซ้ำกับ2อันแรกนะครับ artifact เราบางชิ้นนะครับจะพังนะครับส่วนคำอธิบาย artifact เนี่ย เอาไว้อยู่หน้า equipment ต่อไปนะครับซึ่ง artifact นี่สำคัญมากนะครับเราจะข้ามส่วนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ Parasite นะครับ หรือปรสิตในเกมนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสถานะที่ดีและไม่ดีในตัวเดียวกันนะครับซึ่งมันจะสุ่มนะครับ มีอะไรบ้างนะครับยาวนะครับมีเยอะมากเลยนะครับ ถ้าอธิบายใช้เวลาหลายนาทีมากๆนะครับซึ่งลองหา Google นะครับก็มีหมดนะครับเลือก ถ้า ไม่อยากหาขี้เกียจหาไม่เป็นไรครับไปอ่านในเกมเอาได้ครับเปิดดิกแปลเอาได้นะครับเพราะว่าศัพท์มันใช้คำศัพท์ง่ายๆนะครับมีบอกหมดนะครับ อันที่แนะนำให้เก็บเนี่ย ดูอันสถานะลบก่อนนะครับว่า เรารับได้ไหมนะครับอย่างอันเนี้ยผมรับได้นะครับคือ เราจะโดน damage จากการตกที่สูงซึ่งมันมีวิธีแก้อยู่ก็คือเรา dash ก่อนถึงพื้นเราก็จะไม่โดน damage นะครับส่วนอันนี้ก็คือ การติดเชื้อของเรานะครับก็จะ ซ่อมยากขึ้นนะครับ แก้ไขยากขึ้นนะครับ อย่างอันเนี้ย มันให้แก้ไขนะครับ ด้วยการที่เราไปเก็บ parasite 2ตัวนะครับ ซึ่งปกติอาจจะแค่ตัวเดียว เพราะว่าผมไป เก็บ parasite ตัวนี้เลยนะครับ มันก็เลยได้ 2 ตัวนะครับ ซึ่งจะมีการแก้ต่างกันนะครับ บางทีก็ฆ่าศัตรู บางทีก็เก็บเงินค่าเงินในเกมนะครับ แล้วแต่นะฮะ ถัดลงมานะครับคือค่าเงินในเกมนะครับ Obolite นะครับ เป็นเหมือนเศษสีเหลืองเนี่ยอยู่ใน map บางทีก็ drop จาก monster นะครับ หรือก็มีวางอยู่ตาม map ทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจะเอาไว้ใช้ซื้อของใน map นะครับ ซึ่งมันจะมีเครื่องขายของอยู่ เครื่องนั้นเนี่ยสามารถซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะมีเครื่องอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ซื้อได้หลายครั้งนะครับ เป็นเครื่องสุ่มนะครับ ก็แต่ว่าใช้เวลา หมายถึงว่าใช้ค่าเงินการซื้อเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำว่า ไม่คุ้มนะครับ คือยกเว้นว่าเราไม่มีอะไรจริงๆ เราสุ่มสักครั้งก็พอแล้วครับ เก็บไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจเนี่ยเอาไว้เปิดกล่องกับเปิดประตูนะครับ แนะนำให้เปิดประตูดีกว่าครับ เพราะว่าประตูอ่ะมันเปิดได้ทั้งโซนเลยนะฮะ ส่วนกล่องเนี่ย มันแค่กล่องเดียวนะครับ แล้วกล่องนั้นก็สุ่มแบบส่วนมากจะสุ่มของไม่ดีมาให้นะครับ น้อยมากๆที่จะสุ่มของดีๆมาให้เป็น artifact นะฮะ ต่อไปนะครับ Ether นะครับ Ether เนี่ยเป็นค่าเงินอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ซื้อของ อันเนี้ยเอาไว้ใช้ถอนคำสาป item นะครับ ซึ่ง Ether เนี่ยสามารถพกติดตัวได้มากสุดแค่ 30 อันนะครับ อันนี้เวลาตายเนี่ยไม่หายนะครับเก็บไว้ที่ตัวได้นะครับ ต่อไปนะครับ Integrity นะครับ ซึ่ง เรียกง่ายๆนะครับว่าเป็นค่า HP นะครับหรือเลือดของเรานะครับ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีหลอดยาวๆ แล้วก็มีช่องเล็กๆ 3 ช่องนะครับ มันจะมี item เพิ่มเลือดอยู่ 2 ชนิดนะครับ มีเพิ่มโดยตรงกับเรียกว่าเรซินนะครับ เรซินเนี่ยจะเติมช่องทางซ้ายนะครับ มันจะถ้าเราเก็บชิ้นหนึ่งมันก็จะเพิ่มมา 1 ก้อน แต่ว่ามันจะมีเรซินใหญ่อยู่ เรซินใหญ่จะเก็บได้ 2 ช่องนะครับ ซึ่งพอครบ 3 ช่องปุ๊บนะครับ หลอดเลือดเราจะยาวขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าพลังเราเต็มนะครับ ต่อให้เราเก็บเลือดชนิดไหนขึ้นมานะครับ มันจะไป stack เข้าไปอยู่ในช่องนี้นะครับ เทคนิคนะครับ ตรงนี้ก็คือพยายามทำให้เลือดเต็มนะครับ บางทีก็ กดยาเพื่อให้เลือดเต็ม แล้วก็เก็บ เลือดนะครับ เพื่อที่จะได้ว่าให้มัน stack เลือดให้เรายาวขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสัญลักษณ์รูปดาวนะครับ Proficiency นะครับ เป็นเหมือนค่าเลเวลปืนที่เราจะได้นะครับ จากกองนะครับ จะสุ่มออกจากกอง แล้วก็ monster บางตัวก็สุ่ม drop ลงมาให้นะครับ ยิ่งปืนเลเวลสูงนะครับปืนยิ่งแรง ability ปืนจะมีแถมมาเยอะนะครับ ซึ่งสามารถเช็คได้นะครับอยู่ในหมวดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ตอนเก็บเราเช็คได้นะครับ เอาไว้ไปดูรายละเอียดในหมวด equipment แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับอะดรีนาลีนนะครับ ค่านี้เนี่ยจะมีเลเวล0ถึง5นะครับจะเพิ่มขึ้นต่อเมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะครับแล้วก็เราไม่โดนโจมตีนะครับถ้าโดนโจมตีมันจะหายกลับไปเป็นเหลือ0เลยนะครับ อะดรีนาลีนเลเวล1นะครับทำให้เรา reload ปืนได้ง่ายขึ้นนะครับศัพท์ในเกมเรียกคำว่า overload นะครับซึ่งจะมีไอเทมบางชนิด artifact บางชนิดใช้คำนี้อยู่นะครับอาจจะสับสนว่า overload คืออะไร overload คืออะไร overload ก็คือการ reload ปืนนะครับ เลเวล2นะครับเราสามารถมองเห็นศัตรูทะลุได้นะครับจะเห็นเป็นออร่าแดงๆนะครับเลเวล3นะครับโจมตีประชิดแรงขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นนะครับ เลเวล4นะครับเพิ่มความไวการขึ้นของค่า proficiency นะครับไอ้รูปดาวข้างบนเนี่ยนะครับหรือเลเวลของปืนนั่นแหละครับ เลเวล5นะครับเพิ่มจำนวน Obolite นะครับจากการฆ่าศัตรูนะฮะ ต่อไปทางขวานะครับ stat นะครับ ก็ตรงตัวแหละครับคือวิธีเพิ่มเนี่ย ได้จากการ เก็บไอเทม Parasite Artifact นะครับหรือไม่ก็ซื้อเอาในเกมนะครับ จะมีขายอยู่ครบนะครับแต่ว่า มันจะสุ่มเอานะครับว่าเครื่องนี้จะให้อะไรนะครับแต่ว่า ก่อนซื้อมันมีบอกเราอยู่แล้วแหละครับว่าเป็นอะไรนะครับอันแรกก็ตรงตัวเลยนะครับ Weapon Damage นะครับ เพิ่มความแรงของอาวุธนะครับต่อไปก็พลังป้องกันนะครับ Protection นะครับ ต่อไป นะครับ Proficiency Rate นะครับก็มันจะไป เชื่อมต่อกับไอ้ค่า Proficiency ทางซ้ายเนี่ยครับคือ ถ้า เยอะขึ้นเราก็เก็บของที่ level up ปืนได้ไวขึ้นนะครับซึ่ง ค่านี้ max อยู่ที่30นะครับซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ย ผมไม่อยากให้เสียเงินอัพกับมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ในเกม drop ให้เยอะนะครับเยอะเหลือเฟือนะครับ นะฮะแล้วก็ปืนบางทีเลเวลต่างกัน2เลเวล3เลเวลไม่ต่างกันมากครับนิดเดียวนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Repair Efficiency นะครับซึ่งค่านี้ อย่างของผมที่เห็นอยู่ติดลบ5นะครับเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นการเพิ่มสถานะการรักษานะครับซึ่ง ถ้าเลือดเรายาวนะเลือดเรายาวแต่ว่าค่าตรงนี้เราน้อยนะครับ เวลาเราเก็บปกติเลือดเราสั้นนึกออกไหมเก็บหินเพิ่ม HP กดใช้ยามันก็เพิ่มมาเกือบเต็มแต่พอเลือดเรายาวขึ้นพอกดใช้ไอเทมเนี่ยถ้าค่าตรงนี้เราไม่เพิ่มเลยนะครับจะขึ้นมานิดเดียวเองครับซึ่งน้อยมากๆและศัตรู หลังๆเนี่ยอัดแรงนะครับ ซึ่งไอ้ค่านี้ต้องมีบ้างนะครับมีบ้างแต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบว่าต้องเอาอันนี้เยอะๆนะครับเพราะว่ายาในเกม มีน้อยนะครับหายากเหมือนกันนะครับ อันสุดท้ายนะครับ Outfire Cooldown นะครับเป็น ลด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปืนนะมันจะมีท่าไม้ตายอยู่ครับนอกจากยิงธรรมดานะครับท่าพิเศษอย่าเรียกว่าท่าไม้ตายเลย ปืนมันจะมีท่าพิเศษอยู่นะครับซึ่ง บางท่าก็ดีมากๆนะครับแรงมากๆนะครับ แล้วก็ไอ้ค่าตรงเนี้ยจะทำให้มัน cooldown มันไวขึ้นนะครับทำให้เราใช้ได้ถี่ขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จำเป็นระดับหนึ่งนะครับให้รองลงมาจาก proficiency rate นะครับคือ proficiency rate เนี่ย ไม่ต้องเน้นมากนะครับต่อไปก็เอาไฟล์ cooldown เนี่ยอันดับที่2นะครับไม่ต้องเน้นมากนะครับที่เน้นจริงๆนะครับ weapon damage protection นะฮะสองค่านี้นะครับแนะนำนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ repair efficiency นะครับเพิ่มสถานะของยานะครับอันนี้โอเคนะครับดีนะครับจำเป็นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสุด augment นะครับเป็นไอเทมพิเศษนะครับที่จะติดตัวเรานะครับไอเทมพวกนี้ จะปลดล็อกด้วยการที่เราไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็สำรวจเจอนะครับ แล้วก็ไอเทมพวกนี้คือติดตัวเราแล้วติดตัวเรามาตลอดนะครับตายไปไม่หายนะครับ จำเป็นต่อการเดินแผนที่มากๆนะฮะ ส่วน fragment กับ poppy นะครับดอกไม้เนี่ยอันนี้เป็นไอเทมพิเศษนะครับเกี่ยวกับฉากจบของเกมนะครับจะมีเพิ่มขึ้นมาตอนNew Game Plus นะฮะ ต่อไปนะครับหน้า Equipment นะครับ หน้านี้เนี่ยเวลาเราตายหายหมดทุกอย่างเลยนะครับโอเคเราจะเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะครับเป็นไอเทมที่กดใช้นะครับก็จะมีหลายแบบนะครับมีเพิ่ม buff มี heal อะไรอย่างงี้ครับแล้วแต่นะครับมีหลายอย่างนะครับตรงนี้ก็ใช้สับง่ายๆเหมือนกันนะครับจะมี3อย่างนะครับที่แนะนำให้เก็บแบบ อยากให้เก็บติดตัวไว้นะครับเพราะบางทีมันมีแบบเราไม่ได้ใช้แล้วก็แบบ ด้วยเราถือได้จำกัด3ชิ้นนะฮะ ยิ่งเริ่มเกมแรกๆเนี่ยถือได้ชิ้นเดียวนะครับ ต้องเลือกเอานะครับว่าจะเก็บอะไรนะครับที่ผมแนะนำนะครับคือยาเพิ่มเลือดอันดับ1นะครับแล้วก็กล่องซ่อมคำสาปนะครับอันดับ2นะครับและอันที่3เนี่ยมันจะเป็นไอเทมเอาไว้แฮกป้อมนะครับ ในเกมเนี่ยจะมี monster อยู่ชนิดหนึ่งนะครับเป็นป้อมนะครับป้อมปืนนะครับซึ่งบางทีโผล่มาพร้อมมอนนะครับถ้าใช้ไอเทมชิ้นเนี้ย ป้อมปืนในโซนนั้นนะครับจะโดนเราแฮกหมดนะครับจะไม่ยิงแบบไม่ยิงเลยนะครับไม่มีเวลาจำกัดเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับ ส่วนอันอื่นก็ใช้ตามสถานการณ์นะครับบางทีก็ กดใช้ไปเลยนะครับ ถ้าอธิบายหมดเดี๋ยวจะยาวนะครับต่อไปนะครับปืนนะครับที่ถืออยู่นะครับเราเช็คได้ว่าปืนมีความสามารถอะไรบ้างนะครับเราชอบแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์เราเลยครับเพราะว่า เอาจริงๆปืนใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่สไตล์เรานะมีหลายแบบมากๆนะครับ อย่างอันนี้ Hello Seeker นะครับเลเวล20เห็นไหมเลเวล20ถ้าเป็นเลเวล0เนี่ยไอ้ตรง status ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็จะมี bonus damage นู่นนี่นั่นนะครับท่าพิเศษนะครับถ้าไม่ตายปืนเนี่ย บางสุ่มเหมือนกันนะครับ บางทีปืนเดียวกันคนละท่ากันก็มีนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็อันนี้คือ ability ของปืนนะครับ นะฮะมันก็มีเลเวลของมันอีกนะ มันมีเลเวลของมันอีก ซึ่งบางที มันจะเริ่มอย่างอันเนี้ย Proton Beam นะครับ เห็นไหมมันล็อกอยู่ 9% ก็คือตอนเนี้ยผมใช้ความสามารถของ ability นี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องยิงฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเต็ม 100% มันจะปลดล็อก ability แล้วพอปลดล็อกแล้วอ่ะ มันก็จะปลดล็อกตลอดเลยนะครับ ถึงเราเปลี่ยนปืนแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ อย่าง 2 อันเนี้ยคือปกติมันอยู่ 0% ถูกไหม แต่ผมมาไปปลดล็อกมันแล้ว พอถึงเวลาเราเก็บมาเราก็ใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปเก็บเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างกรณีเนี้ย 9% ผมเก็บได้ 50% ผมไปเปลี่ยนปืนนะครับ เวลามาเก็บใหม่มันก็ขึ้น 50% เหมือนเดิม ก็ ถ้าชอบปืนไหนก็ใช้ปืนนั้นยาวๆไปนะ ต่อไปนะครับคือไอเทม Artifact นะครับ อันนี้ช่วยเยอะนะครับ บางอันดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็สุ่มเหมือนกันนะครับ Artifact มีหลายชนิดเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีช่องทั้งหมด 15 ช่องนะครับ เก็บไปได้เลยนะครับ เก็บให้เต็มไปได้เลยนะครับ เพราะว่า เราสามารถพังมันได้ตลอดเวลานะครับ อย่างอันเนี้ยอันนี้ จำเป็นต่อการสำรวจ map นะครับ Blade Balance นะครับ ซึ่งบางทีมันจะมี barrier ที่ขวางประตูอยู่เป็นสีเหลืองๆนะครับ บางที เราฟันมันผ่าน บางทีเราฟันมันไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามันจะมีออร่าบางอันที่ต้องใช้ artifact อันเนี้ยถึงผ่านได้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าบางทีตอนเล่นผมแรกๆผมก็งงนะ ผมว่า ปกติเอ้ยเราฟัน barrier นี้ผ่านนี่นะทำไม barrier อันนี้ไม่ผ่าน เราต้องมีไอเทมพิเศษเลยหรือเปล่า สรุปไม่ใช่ครับ มันเป็น artifact ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็มีลดจำนวนการใช้เรซินในการเพิ่ม Max HP นะครับ มีเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่และป้องกันนะครับ อย่างอันนี้มีไหม ผมดูแป๊บนะฮะ อันนี้นะครับ เมื่อผม reload ปืนนะครับ จะทำให้ผม เคลื่อนที่ไวขึ้น แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 15% นะครับ ส่วน ลงมาครับ ถัดลงมานะครับ Data Cube นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่า ถ้าเก็บ ครบทั้งหมดเลยอ่ะ มีกี่อันเนี่ย 3 4 5 6 7 8 9 9 นะครับ 9 2 18 นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเก็บครบ 18 อันเนี่ยจะปลดล็อกอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้คือผมเก็บ 9 อันนะครับ ซึ่ง หายากมากๆนะครับ ใน map แบบหนึ่งเนี่ยมันจะซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถถือมันได้ครั้งละ 1 อันนะครับ บางที ใน map หนึ่งเนี่ยมี 2 อันก็มีนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ มันจะเป็นไอเทม เอาไปใช้กับเครื่องเครื่องหนึ่งนะครับทำให้เราสุ่ม artifact มาให้เรานะครับ ต่อไปนะครับ Data Bank นะครับ อันเนี้ยที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับ คือในเกมไม่บอกอะไรเรานะครับ คือเราต้องมาอ่านเอาเองว่า อ๋อ อย่างเช่นไอเทมเนี่ย อันนี้ใช้อะไร อันนี้ใช้อะไรนะฮะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในเกมด้วยนะฮะ นะฮะต้องไปอ่านเอานะครับซึ่งถ้ามีภาษาไทยนี่น่าจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องในเกมเนี้ย คือเขาไม่ได้บอกเรานะครับมันจะมีใบ้ ในฉาก cutscene ตอนเราตายบ้างตอนเรามันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งในเกมแล้วกันพอเข้าไปมันจะ cutscene มันจะต่างกันนะฮะ แล้วก็ นี่แหละฮะไปเก็บมานะครับแล้วก็มาย้อนอ่านมาโยงๆกันนะครับก็แต่ว่าเนื้อเรื่องไม่ได้ลึกมากเหมือนเกม Souls นะครับไม่ได้ลึกลับซับซ้อนมากเพราะว่า มันเป็นแค่ตัวละครเราตัวเดียวแล้วก็มี ตัวละครอื่นไม่กี่ตัวนะครับถ้าโซนี่โอ้โหตัวละครเป็น10ตัวบางทีอ่ะสุดท้ายนะครับก็มี trick นิดหน่อยนะครับเอาไว้ใช้นะครับ มันจะมีเตียงนะครับในเกมนะครับเตียงเขียวเนี่ยเพิ่มเลือดเยอะนะครับแล้วก็เพิ่ม max HP ด้วยนะครับส่วนเตียงแดงเนี่ยลดเลือดนะครับแต่ได้ artifact นะครับถ้า เราเจอเตียงเขียว หยุดก่อนนะครับ ลองวิ่งวิ่งวิ่งสักพักนะครับหาเตียงแดงหรือหาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เลือดเราลดนะครับก็ไปทำให้เลือดลดก่อนแล้วก็ค่อยๆไปนอนเตียงเขียวนะครับ แล้วก็ปลาหมึกหนวดปลาหมึกนะครับที่ย้อยในป่านะครับมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ มันดึงขึ้นไปช้านะครับแล้วก็บางที ที่สูงนะครับเราสามารถให้มันดึงเราขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็การโจมตีของศัตรูนะครับลูกปืนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะช้านะครับแล้วเราก็สามารถแดชผ่านได้นะครับส่วนลูกปืนที่เป็นสีแดงนะครับหรือไม่ก็เป็นเลเซอร์แดงนะครับมันจะไวนะครับแดชผ่านได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ระวังนะครับสีม่วงนะครับสีม่วงเนี่ยหลบอย่างเดียวนะครับแดชผ่านไม่ได้นะครับหรือจำง่ายๆนะครับม่วงหลบอย่างเดียวนะครับที่เหลือแดชผ่านได้หมดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเทคนิคกระโดดไกลนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ได้ใช้น้อยมากๆนะฮะ อาจจะมีบางที่ต้องใช้นะครับรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับ และสุดท้ายอย่ากลัวตายครับจากการที่ผมเล่นนะครับถ้าตายประมาณ 2-3 รอบเนี่ย ไอเทมและแผนที่นะครับจะสุ่มมาจะดีขึ้นนะครับและประกอบกับที่เราเจอศัตรูบ่อยขึ้นเราแทบจะไม่โดนโจมตีเลยนะครับเพราะเกมนี้เนี่ยตัวที่น่ากลัวมีจริงๆไม่กี่ตัวนะครับลูกน้องครับคือบางที มันน่ากลัวตรงโดนลุมเฉยๆนะครับแล้วก็น่ากลัวตอนเจอบอสครั้งแรกนะฮะ เอาล่ะขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ บ๊ายบายครับ